วันี้วันที่23พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่23ที่ข้าพเจ้าในธนพัทรปริสิทธ,ธิ์ทางกูลขอถวายเสียงสวดสาธยายภระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาชารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัครพระยญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทิน 1. บทกาบพ,พระรัตนไตรอรหังสัมมาสัมพุโทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิ สวา,าก้าตัวปัจตาธรรมโมธรรม,มังนามาสามิสุปฏิปันโนพระพุทธอตสาวขาสัสร้างโกสร้างทางนามามิสองบทบูชาพระไพรีพินาศอาระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุทโธคุณีหีธารมามโนธานิปารามีหีเจติสติ ยาวาชีวังอะหังพุทธังธรรมังสังฆังสระนังกาตโตกูเชมิลธานะตยังธรรมังจารามิโสตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสามัญตาจักกะวาเรสุรัตตะราคัชันตุเทวตาสัทธัมังมุริราชสัสสุนันตุสัคขโมคัทังสักเคกามิจารุเปกีริศิคารัตเตจันตริเขวิมาเน ทีเวรเทตข้ามิตรูนาคหาเนเขาวัตถุอิเขเตอุมาจยันตุเทวาชลธละวิสเมียขันธทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะวะจันังสาธุโวเมสุนันตุธรรมะสวนัขารอัยยมพะทันตาธรรมะสวนัขารอัยยมพะทันตาธรรมะสวนัขารอัยยมพะทันตาส บทสวดปุปพระภาคะนามการนโมตัสสะภกวโตอรหะตตสัมมาสมัสามทธัสานโมตัสสะภะวโตอรหะตตสัมมาสมัมทธัสานโมตัสสะภกวโตอรหะตตสัมมาสัมทธัสาข้าบทสวดไตสรณะคนะามับปาถะผู้ทา,า,สางสรณังคัชามีธรรมสรณังคชามีสังฆสรณังคชามี โทติยมปีพ like so? ุทธังสรานังคัจฉามิตทติยมปีธรรมังสรานังคัจฉามิตทติยมปีสังฆังสรานังคัจฉามิตาติยมปีพุทธังสรานังคัจฉามิตาติยมปีธรรมังสรานังคัจฉามิตาติยมปีสังฆังสรานังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรานังยังพุทโธเมสรานังวรังเอเตนะสะชะวเจนะโสติเมหุตุสัพพะนธา นาติเมสรานังอันยังธทมโมเมสรานังวะรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมโคตุสัพพะทานาติเมสรานังอันยังสังโฆเมสรานังวะรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมโคตุสัพพะทาเจบทสวดติรัตนะปนานามคาถาพุทธังนัเมรัตนะพุทธาสริระจิตังขามังนัเมรัตนะพุทธาวิสุจิสารัง สาขานะเมราตะละโปตะสุสีลสิทธิเอตานิเมธีราตะณังรัตนะตัยยวะหังสัมมาสมโสสริตาวัตถุวิเศษัพพุตังอัญโญยยยุตะกุณะโยขาวัสสัพพะตังอสุมิตะยหิปิจะเทวายาตติทันเตเอกาวินาตะขิตะเรสัมมะสัมภเวนะ โลกิยคถาจิตตะจิเรนจปาทุผู้ทั้งคัมภีรยานวิสยังอคิตุตัสสทั้งวินโยหิปันทิตัสสะเนหิวิชัญญะโลกังโลกังหิเกนิดทีฆะทันจปะลัปพนียังเกสันติสุทโธมหิตันผู้นากายตายะนามิยေวะสณตายะสุวิสุตังเปสมุปัสสะตังมนสิสุทธา ปัสสะทะทานังปุญญาธิกานิมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขะปัมมุจจนาโมขะสารนังฆ่าตานังปูชาลเทสุปะระมังอภิปูชนยยังนิพพานสัจจิกริยาโยนิสัยยังสัมมาเิเรสัมะระกษโททนะสิทธิยาจาสซาตุหิอัตากุสะเรหุปะเสวะนียังปาเนหิจาริสารนังคาแมนิยเมวะ ตัสมาหิุตังถีราตานังสารานังคาตามหาลักติณที่วางคณะเนสุนามาสมานาปูเชมัจาะปิสะสะตังสุปัสสนาจิตตาตัดทานุปาริจาริยาสัทารตาจักปุญเยนตัทธัสกเตนะสุขีภเวมุเตเชนตัสสั จสัทธาปิสวัตถิหตุโยเจธาธรรมวินัยยมิปะมานภูโตโลกุตตะพิสมัยโยนิยโตสุโพชังตัดโซปะนิสัย,ย,ยจะย,ยายายมปิโหตุวัตถุตเยปริติโตสุปะสาธากาโรแปดนามการะสิทธิคาถาโยจากุมาโมหามาราปะกัตโทสะมังวะภูโตสุกัโตวิมุตโต มาราสาปาสาวินิโมจัยันโตปาเปสิเขมังชนตังวินัยยังพุทธังวรังตังสีลาสานามีโลกัสสานาทั้งจาวินายะกันจตันเตจัสสเตชยสิติหูตัสัพพันตรายาจาวินาสเมตุธรรมโมทชโยวิยะตัสสะสัตตุทัสเซสีโลกัสสาวิสุทธิมาทังเนยานิโคธรรมตรัสสัทาลี ซาตาวะโหสันติการุสุจินโนธรรมังวุรังตังสิตะสานามีโมหะปะทารังอุปัสสันตะทาหังกันเตจัสเตเจยัสสิธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมาเสนสุขคาานุโขโยโรกัสสปะปูปะกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะ สวัสดิ์ข้าตถาธรรมมังวิติตังคโรติสังฆังวรังตังสิรสานามามีพุทธานุพุทธังสามาสิรติจิงตันเตชะสาเตชะยัสิธิโหตุสัพพันตารายาจวินาสเมนตุเก้าบทสวดนะโมการะอัตกะคาถาหนะโมระหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนะโมอุตตมะธรรมัสสะสวากขาตถาเสวะเตนิธา namo mahasangkhasa piwisudhasiratitino namo omatayaratthasara thanatayasasagukang namo omagatidasatasawatutyayasape namo karapaphave ap namikachan tuapatthwa namo karanupaphave nasswatihoho tusapatha namo karasate na senawitimihoho mite swas